โอ
ให้ตายเขาเลยค่อยช่วย
เคแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดกำลังใจแล้วก็เราก็เห็นใจนะ ครอบครัวไหนที่ติดโควิด แล้วคุณไปรังเกียจนี่เราเข้าใจถึงความรู้สึก มีคนที่ไม่อยากมอง เพราะเขาไม่อยากติด การมองกันมันไม่ติดหรอก คือการมองกันมันไม่ติด ถ้าหากว่าเราไม่ได้ไปสัมผัสสารคัดหลั่ง เราไม่ได้ไปคุยกับเขาโดยที่เขาไม่ได้สวมใส่แมส คุณไม่ต้องกลัวถึงขนาดนั้น ตระหนักแต่อย่าตระหนกนะ
ทีมงานคนบัน
หนึ่งสอง
Ha, hok ni kena dah nakak dah. Ha, hok ni ni, hok ni ni.
Kata.